ครับ สวัสดีครับมา แมททาวแมนอีกแล้ว มา ขายอะไรไม่มีของขาย มาเยอะเว้ยขายไม้ไปก่อน ออกนิดนึง เสื้อผ้าครบยัง ยังไม่ครบเหรอ ไปรอได้ รอมาเลย คนเต็ม อันนี้ก็เต็ม ต้องอัปเกรดแล้วมั้งนี่ Take income รอ รอเท่านั้น อันนี้แร่หมด แร่หมดเหรอ search หาเลยแล้วกัน search รอ search รอ แร่ทองเราไม่ได้ใช้ เสียงอะไร แป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะมาต่อกัน ใครมาไม่รู้ เราลืมกราฟเลย เฮ้ย เพิ่มภาษีได้แล้ว สดชื่น มันช่างแจ่มจริงๆ เพิ่มภาษีได้นี่ โอ้โห สดชื่นเลย โอ้โห โอ้ล่ำซำ ไม่เติมแล้ว พอ แค่ซื้อเดียวสิก็ปวดหัวแล้ว เหล้าเบียร์ทำไม่ได้ ต้องซื้อเข้า แค่ต้องนำเข้าอย่างเดียว ค่าผ้าพอปะเนี่ย อัปเกรดได้ไหม เฮ้ย เต็มอีกแล้วเหรอ ขาตัง พ่อค้ามายัง รอก่อน เอาเลย อัพก่อน คุยเยอะ ตังเดี๋ยวก็มา พ่อค้า อยากซื้อองุ่นอยู่นะ แต่ไม่เอา หนังไว้ก่อน ฝ้ายใช้อยู่ โหลเป็นไร แป๊บเดียวก็เสร็จ อีกชิ้นหนึ่ง ทำเสร็จยังครับ ผมรอพี่อยู่นะ เก็บช่วยก่อนถ้าให้คนนั้นมันเก็บได้เยอะกว่านะ บวก15 เซน 15% แต่เราไม่ โอเค ว้าว อยากอัพดีแต่เอาไว้ก่อน มาเร่งไป quest ใหม่ที่สุดก็อัปเดตสักที อะไรเนี่ย เวิร์กช็อปเหรอทำแล้วไม่ต้องถาม ทำหมดแล้วแสดงว่าดอกไม้ quest รองแน่เลย มาพระราชา โอ้ยทองผมรวยไม่ต้องห่วง ว่าผมขายทอง ครับมีอะไรอีกว่ามา อ๋อ พระราชามาถึงไม้ผมมี ไม่ต้องห่วงครับผมตัดมาจนหมดป่าแล้ว อะไรอีก บิวอะไรนะ เป็นของใหญ่เหรอ รู้อะ ใช่นี้ปะน่าใช่กี่อันนะ7แห่ง นี่คืออะไรวะ มันไม่ขึ้นนะ วิว คืออะไร มา Google Translate ซะละ มันเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำอะไร วิว7อันก็แย่ดิวิว ชื่อ เดี๋ยว นี่เหรอ อันนี้เหรอ ใช่ปะ อันเล็กปะ งงเว้ยเดี๋ยวกลับไปดิ ไม่ใช่ คืออะไรเนาะ ปวดหัวแล้วทีนี้ ปวดหัวแล้วโอ้ยเปลี่ยนที่ก่อน ปวดคอ เอาแล้วไง โดนเล่นงานซะแล้ว คือที่อะไร มันไหม้ตรงไหนเนี่ย โอ้ย แป๊บหนึ่งแล้วกัน Google Translate ก่อน เอาจริงนะไม่เข้าใจอ่ะ ใช่1 2 3 4 5 6เอาสุดท้ายแล้วนะไม่สร้างแล้ว ไม่เข้าใจเลยวะ ทำแล้วก็ทำ ไม่ผ่านก็ช่างมัน เราทำอะไรไม่ได้อะ อะไรของเต็มเหรอ เต็มไวจัง ถ้าเต็มแล้วก็จัดให้ ผลิตทองไหม <laughs> ผลิตทองเลยเต็มใช่ไหม ผลิตสร้อยทองไปเลย เต็มใช่ไหม ได้หางานแล้ว เมื่อมันเต็มแล้วก็หางานใส่ตัว เอ้ยไม่ลบไม่ลบอย่า เอาสะพานมาด้วย สะพานนี่เลย ตัดมา ไม่สนหรอก รออย่างเดียว ในเมื่อของเต็มก็หางานซะ หางานเข้าตัวเองซะเลย คนนี้ก็ส่องทองต่อไป เห็นไหมหาทองเยอะเราก็อัปเกรดได้ไหม อัพได้สี่ไม่พอไว้ก่อนแล้วกันถ้าว่างั้น ไปเร่งเลย หางานซะเลย ทำสร้อยไปเลยหางาน อ้าวเพิ่มสิ ไม่ได้ไม่ได้ นักหางานประจำปีรู้จักเปล่า ยังขายสร้อยไม่ได้เสื้อก็ยังไว้ก่อน อะไรเต็มอีก โอ้ยต้องขายละมั้ง หยุดผลิตไม้ก่อน ออกวันหนึ่งไม่ได้ใช้คนแล้วมั้ง อันนี้ก็ อัพเลย ใช้อยู่เอาตังค์ไม่พออีก หยุดผลิตไม้ก่อนนะจ๊ะ ของเต็ม ของเต็มของเต็ม หยุดผลิตไม้ก่อน ในเมื่อว่างงานใช่ไหม เอาลงเสื้อผ้ามาเลย ในเมื่อว่างงานซะแล้วก็ลงเสื้อผ้าซะเลยจ้า เอา โห สำคัญด้วยสร้างนี่แหละ สาดน้ำสิครับรออะไรรอสะพานไม่มีสะพาน โทษโทษโทษ โอ้โทษโทษโทษเอาหินเลยให้ เอาจ่ายนี่ด้วย ฮะ มากู้อีกแล้วบ่ ไม่กู้อ่ะ เสียดายเงิน กู้เพื่อ ไม่กู้เว้ย ไม่รู้ทำไงคบเพลิงอะไรรอบๆอะไรก็ไม่รู้ แล้วเสร็จแล้วก็เป็นอันนี้ด้วยนะ ช้างอันนี้เหรอ นี่หรือเปล่า สร้างไม่ได้ตังค์ไม่มี เก็บภาษีเพิ่มหน่อย สร้าง balance ไว้ เราต้องถ่ายภาษีเยอะๆประชาชน อยู่ยาวแน่เลย รอ ของเต็ม เนี่ย อะไรอีกแล้ว โอ้ยเปิดกระบาล มีคนมาซ่อมเองแหละ เคล ไอ้เคลนี่ก็เลิกผลิตได้แล้วมั้ง อยู่ไหนลงผลิตเคลอ่ะ นี่ไม่ใช่เคล มีแน่ๆนี่พอหยุดเลย เรื่อง ไอ้อ้วนมันไม่เก็บภาษีวะ กินจนอ้วนปะเนี่ย โอ้ยลงสำคัญด้วย ปั่นผ้าเลย2 เท่าดีไหมเนี่ยเฮ้ย ลงประดับก็ จัด2 ชุดดีไหมเนี่ย เราตังสักพันแล้วกัน อ๋อมันเป็นนิดเพิ่มเหรอ เก็บภาษีเพิ่มสิ เป็นนิดเพิ่มก็เก็บภาษีเพิ่ม ภาษีเพิ่มสิ รู้ว่าทำไง นี่ก็ค้นหาไปก่อน เราไม่ใช้งานก็ค้นหาไป เก็บภาษีเพิ่มไปเลยจ้า มันลงก็ลดสิลดภาษี ใช่ต้องฉลาดหน่อย เขาคือค่อยลงไป หา เอ้ยเดี๋ยวนะขายสร้อยทิ้งดีไหมเนี่ย47 บาทเลยนะหนูเอ้ยไม่ได้ซื้อขาย ต้องการเงินน่ะ รู้จักเงินไหม ผลิตซะเลยทอง มีตังไว้ก่อน ฮะ ลดอีกแล้วบัว อะไรขาดแคลนอีกเนี่ย เอ้า กวนตีนปะเนี่ย เสื้อผ้าไม่พอเหรอ ใช่ปะเสื้อผ้าไม่พอใช่ปะ โรงทอผ้าอยู่ไหนเนี่ย กลับซะเลยนี่ ครับ หาตังก่อน มันบอกเสื้อผ้าไม่พอ ไม่พอจริงปะเนี่ย อันนี้48 24ทอง12เอ้ยไอ้โรงผลิตไหมทำไมเองแปลกๆวะ ไม่พอเหรอ ต้องอัปเกรดเพิ่มเนาะเสื้อผ้าไม่พอ เอ้ย โอ้ย ฮะ ทองหมดดิ ก็หมดไวแท้ อัปเกรดเลย ขนทองไป ทองมีไม่ใช่เหรอใช่ปะ มีดิผลิตได้อยู่อ่ะ ก้อนทองหมดโอเคไม่เป็นไร ต้องอัพลงทอแล้วไม่ไหว เอาความสุขเพิ่มก่อน เฮ้ยอาหารขาดเหรอ ลงตกปลาแข่งแล้วกัน ชอบขาดอาหาร เอ้ยไม่ได้เหรอ บ่อนี้ไม่ได้หรอบ่อนี้ดิ นี่ ติดอะไรเนี่ย สร้างดิ เอ้า อันนี้ได้เฉยเลย คนงานเหลืออยู่ ขายเหรอ เสื้อผ้าขาดตลาด ขายหน่อยแล้วกัน แล้วลดหน่อย เก็บตังค์ ตังค์จ้า เจอกัน part ต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่นต่อ